ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าชีวิตในรั้วมหาลัยของผมเนี่ย มันผ่านไปเร็วเหลือเกินครับ ผมได้ทำกิจกรรมมากมายกับเพื่อนๆ รุ่นพี่แล้วก็รุ่นน้อง ได้เจอเพื่อนใหม่ๆ ในคณะ สาขาหรือภาควิชาเดียวกัน ได้ทำกิจกรรมทั้งในและก็ต่างประเทศ ได้พบเพื่อนใหม่ๆ ทั้งคนไทยด้วยกันและก็คนต่างชาติที่นั่น ได้เห็นทั้งรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ น้ำตา ความกลัว ความตื่นเต้น ผมเจอมาหมดแล้วครับตลอด 4 ปีที่ผ่านมา แต่เหตุการณ์ที่ผมประทับใจมากที่สุด เห็นจะเป็นเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม ที่ผมได้รับพระราชทานใบปริญญาบัตรจากพระหัตถ์พระองค์ท่าน ผมภูมิใจมากเลยแหละครับ และผมคิดว่าทุกคนในคณะก็ต้องภูมิใจ ที่ครั้งหนึ่งเคยมีบัณฑิตที่ชื่อสุภกร หลายปีมาแล้ว ก่อนหน้าที่ผมจะเกิดมา คุณตาและคุณยายของผมก็เคยมาแสดงความยินดีกับแม่ กับคุณน้าที่ได้รับปริญญาบัตรไป ถึงวันนี้ท่านทั้งสองไม่อยู่แล้ว ผมก็ยังมีพ่อและแม่ของผมคอยเป็นกำลังใจ จนผมสามารถเรียนจบปริญญาตรีวิทยาศาสตร์บัณฑิตได้ แต่ถ้าท่านยังอยู่อะ ผมก็อยากจะส่งข้อความไปหาท่านว่า คุณตาครับ คุณยายครับ วันเนี้ยกรทำได้แล้วนะครับ อวสานปริญญาตรี โปรดติดตามปริญญาโท ในวันและเวลาเดียวกันนี้